รับเข้าสู่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับ แล้วก็ช่องน้องแหม่มด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แหม่มวิภาวันนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ NW Real Estate สัญจรอีกแล้วนะคะน้องแหม่
ใช
ม
ใช่ค่ะ วันนี้เพราะว่าปกติแหม่มกับพี่นัทนะคะจะขายที่โคราชนะคะ แต่วันนี้ทำไมเราถึงใช้คำว่าสัญจร เพราะว่าเราเดินทางมาถ่ายทำคลิปวิดีโอที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะครับ 201 นะครับ ฝั่งมุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอจัตุรัสนะจ๊ะน้องแมม
ใช่แล้วค่ะพี่นัทจะเป็นอยู่เยื้องๆกับโลตัสนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ
ใช่ครับ
เนื้อที่5ไร่18ตารางวานะคะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้แบบขอบอกเลยว่าหรูมาก
ใช่ครับ
หรูมากๆคือแค่เราเห็นจากภาพแล้วก็วิดีโอนะคะที่เจ้าของส่งมาให้ก่อนนะคะแบบก็รู้สึกว่าโอ้โฮแบบอยากให้ลูกค้าที่ต้องการ
อยากไปดูกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่อยากให้ลูกค้าที่ต้องการบ้านสวยๆแบบเนี้ยได้ทราบข้อมูลแหม่มกับพี่นัทนะคะก็อยากจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้เห็นของใกล้ๆกับของจริงเลยนะคะ
ใช่ครับนี่นะครับเรา ผ่านนะครับฝั่งตรงข้ามคือโลตัสมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ชะลอความเร็วตรงไฟแดงตรงนี้นะครับเพื่อเลี้ยวเข้าสู่ถนนนะครับผม
ใช่ค่ะ
หน้าที่ว่าการอำเภอ จัตุรัสนั่นเองนะครับน้อง่แอม
ใช ค่ะตรงนี้จะเป็น แยกไฟแดง จะเป็นชัยภูมิแต่ว่ากลับไปโคราชถูกไหมคะพี่นัท
ต้องครับ
ซึ่งแหม่มกับพี่นัทเนี่ยมาจากโคราชนะคะมาจากอำเภอโนนไทยนะคะระยะทางจากอำเภอโนนไทยนะคะมาถึงแปลงที่ดิน ตามพิกัดเนี่ยประมาณ59กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะหรือตีไปว่า60กิโลเมตรบวกลบนะคะ
ใช่ครับนี่เราเข้าสู่เทศบาลตำบลจัตุรัสแล้วนะคะน้องแอม
ใช่ค่ะพี่นัทเทศบาลตำบลจัตุรัสจะอยู่ด้านขวามือนะคะซึ่งเราเคยมาโอนที่ดินกันแล้วตั้งหลายครั้งอยู่นะพี่นัท
ถูกต้องค่ะ <chuckles>
ของจัตุรัสชัยภูมิรู้สึกมาโอน3แปลงนะคะ
แต่อยากมาอีกนะคะน้องแอม
อยากมาอีกใช่แล้วขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่ให้ความไว้วางใจนะคะมาฝากขายบ้านสวยๆแบบนี้กับแหม่มนัท NW Real Estate 78 ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ
ใช่ครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเมื่อเรา ถึงแยกไฟแดงเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เราเลี้ยวเข้าถนนนะครับหมายเลขนะครับทางหลวงหมายเลข2179นั่นเองนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ เขาเรียกว่าโกสีใช่ไหมคะพี่นัท
มุ่ง ใช่ครับเป็นถนนโกสีนั่นเองนะครับมุ่งหน้าตรงไป
ค่ะ 2179
บ้านลานย่าเลยตรงนี้นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะบ้านร้านหญ้านะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโดนอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเขากำลังมีตลาดนัดโอ้โฮขนาดใหญ่มากๆเลย
ตลาดใหญ่เลย
ใช่แล้วช่วงบ่ายๆนะคะอยู่ตรงข้ามกับป้ายที่ว่าการอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม เขาเรียกว่าตลาดสดเทศบาลตำบลจัตุรัสนั่นเองนะครับน้องแมม
อ๋อด้านซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือจะเป็นตลาดสดเทศบาลตำบลจัตุรัสนะคะส่วนที่ติดกันที่มีร่มเยอะๆเลยก็จะเป็นตลาดนัดนะคะที่เขามาขายช่วงบ่ายนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ โอ้
ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปไหนคะพี่นัท
อากาศ อากาศดีๆมากๆเลยนะครับเรามุ่งหน้านะครับเราจะใช้ทางหลวงนะครับเส้นนี้นะครับหรือถนนโกสีเนี่ยมุ่งหน้าไปชุมชนบ้าน
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ร้านหญ้าเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ชื่อน่ารักจังเลยพี่นัทชื่อบ้านร้านหญ้านะคะบ้านร้านหญ้าตำบลหนองโดนอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะคุณผู้ชมนะคะที่รับชมทางช่องไลฟ์สดของเรานะคะอาจจะ
ใช่ครับ
ภาพหรือว่าเสียงอาจจะไม่ชัดเท่ากับวิดีโอเดี๋ยวรอชมวิดีโอนะคะเพราะว่าแหม่มถ่ายคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
ส่วนไลฟ์สดเนี่ยคือให้คุณผู้ชมที่แบบว่าโชคดีได้รับชมก่อนเลยนะคะใครเปิดมาดูช่องของเราตอนนี้คือจะรับชมแบบสดๆทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าแหม่มกับพี่นัทนะคะจาก NW Real Estate 78 นะคะขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดกำลังพาคุณผู้ชมไปชมบ้านหรูใช้คำว่าบ้านหรูได้เลยบ้านหรูพรีเมียมนะคะบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่5ไร่18ตารางวานะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านร้านหญ้าตำบล หนองโดนอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิเป็นบ้าน2ชั้นสุดหรูนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับแดด
ใช่ค่ะ
แบบว่ามองเห็นแบบสว่างตามากๆเลยน้องแหม่มครับผ่ม
แดดกำลังดี ใชๆเขามีคลองด้วยนะคะพี่นัทซ้ายมือ
ใช่ครับ
นี่จะเป็นเส้นทางทางผ่านนะคะที่เรากำลังจะเดินทางไปชมบ้านหรูบ้านสวยมากๆเลยเราใช้ถนนที่มาจากแยกไฟแดงตรงเทศบาลจัตุรัสนะคะจริงๆเมื่อสักครู่นี้ที่เรามาจากโคราชเนี่ย GPS เขาก็ให้เราเลี้ยวก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีหลายเส้นทางนะครับซึ่งเข้าสู่
ใช่มีหลายเส้นทาง
บ้านหลังนี้นะครับแล้วแต่ว่าทางท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ มาทางไหนใช่ไหมคะ
มาจากทางไหนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่นี้เราจะจับจุดสำคัญสำคัญนะครับจากถนนนะครับ201นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มุ่งหน้าเข้าถนนโกสีเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกมาหากว่ามาทางกรุงเทพก็ดีนะครับหรือชัยภูมิก็ดีจะใช้เส้นทางนี้สะดวกสบายสะดวกกว่านะ
ใช่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรากำลังพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวยนะคะติดคลองธรรมชาติต้องแจ้งก่อนเลยว่าติดแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมแล้วก็
ว้าว
สวยมากๆเลยที่เราดูจากรูปแล้วก็วิดีโอเบื้องต้นแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้นะคะสวยขนาดนี้แบบนัดจะต้องมาถ่ายด้วยตัวเองนะคะ
วันนี้เราเลยพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมพร้อมๆกับเราเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องแหม่มแล้วก็ NW Real Estate 78 เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆไปฝากด้วยนะครับได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้ติด
ใช่ ใช่ค่ะ ติดแหล่งน้ำธรรมชาติ
คลองเลยใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ
มุมโค้งของคลองจะเป็นยังไงนะ
ใช่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วก็ในแปลงที่ดินเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะคะ
<chuckles>
คุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเอ๊ะปีใหม่นี้แหม่มนัดไม่หยุดเหรอ
<chuckles>
<laughs> วันหยุดของเราเนี่ยก็คือเราก็ทำงานไปด้วยอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแหม่มนัดนะคะไม่มีวันหยุดนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือเรายินดีนะคะที่จะส่งมอบสิ่งที่ดีๆที่แหม่มกับพี่นัทนะคะคัดสรรมาแล้วนะคะเพื่อจะให้คุณผู้ชมนะคะได้เลือกเป็นเจ้าของแบบง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะเป็นที่ดินนะคะเป็นที่ดินทำเลธุรกิจนะคะหรือจะเป็นที่ดินปลูกบ้านสวนยามเกษียณเราก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้เราอยู่บนถนนโกสี
ใช่ครับ ถูกต้องค่ะ
2179 นะคะซึ่งถนนเส้นนี้แหม่มกับพี่นัทเคยมาบ่อยแล้วด้วยนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรามาขายที่ดินกุดน้ำใสนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงถนนใหญ่เราเคยขายที่ดินตรงบ้านกอกไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ นี่เราก็เข้าสู่ชุมชนบ้าน15ต้นแบบแล้วครับ
อาน่ารักจังเลย
ชื่อน่ารักไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ เขาก็จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ตอนนี้แสงแดดอาจจะแบบว่าแรงมากเลยแบบสะท้อนนิดหนึ่งนะคะแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ
แรงนิดนึงนะครับ
NW Real Estate 78 นะคะ
ใช่ครับ
แหม่มชอบแดดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช่ครับต้อง
จะได้สว่าง
บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเรามา
ค่ะ
ประมาณสิ้นปีนะครับน้องแหม่มใช่ไหมครับก็จะมี
ใช่ใช่ใกล้ๆสิ้นปีแล้ว
ประชาชนนะครับใช้เส้นทางนะครับจำ
ใช้รถเยอะ
นิดหนึ่งนะครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราผ่านบ้านเหนือเขาเรียกบ้านเหนือด้านซ้ายมือเขาจะมีป้ายบอกว่าบ้านเหนือนะคะ ตำบล กุดน้ำใสแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นตำบลหนองโดนเขาจะอยู่ติดกับตำบลหนองตำบลกุดน้ำใสก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
แต่ว่าพี่นัทเคยมาไหมคะหนองโดน
ใช่ครับ
ยังไม่เคย <laughs> ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะคะหลายๆคลิปเนี่ยแหม่มกับพี่นัทเคยแจ้งคุณผู้ชมไปบ้างแล้วแต่สำหรับลูกค้าที่อาจจะเพิ่งมาติดตามเรานะคะหรือเพิ่งเข้ามารับชมเนี่ยถ้าเราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือเรามาพร้อมลูกค้าเลยนะคะไม่มีการแบบมาก่อนแล้วแบบอุ๊ยต้องมาทำให้สวยงามก่อนแล้วค่อยถ่ายไม่ใช่เลยแหม่มกับพี่นัทจะถ่ายของจริงเลยค่ะ
จะมาถ่ายแบบเรียวๆเลยให้ท่านผู้ชม
ใช่ถ่ายแบบบรรยากาศจริงๆใช่ค่ะ
เสมือนว่าเรามาพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมครับหลงก็หลงกันเลย <chuckles> แต่เราก็จะหาทางแบบว่าไปให้เจอจนได้นะครับเผื่อว่า
ถูกต้องเราก็เคยหลงอยู่ ใช่เราก็เคยหลงหลายรอบ
ท่านผู้ชมมารับชมด้วยตัวท่านผู้ชมเองเอ๊ะติดตรงนี้ติดตรงไหนเนี่ยได้โทรถามเราได้นะครับผม
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาเรื่อยๆนะคะเราก็จะผ่านวัดเลยคะพี่นัทด้านขวามือ
วัด
วังสว่างเหรอ
วังสว่างนะครับ
วัดวังสว่าง
ตรงนี้อยู่ที่ตำบลกุดน้ำใสแล้วนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีที่ดินขายอีกหนึ่งแปลงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตโฆษณาคุณผู้ชมที่ต้องการที่ดินเปล่าเป็นสไตล์แบบที่นาที่ไร่นะคะที่ดินกุดน้ำใสเนื้อที่13ไร่2งาน 55.3 ตารางวาตั้งอยู่ที่บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดน้ำใสอำเภอจัตุรัสชัยภูมิซึ่งจะอยู่เส้นทางนี้แต่ว่าเป็นแค่ที่เปล่าอย่างเดียวแต่ที่เราจะพาลูกค้าไปชมเนี่ยจะเป็นที่ บ้านนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าที่สวนดีกว่า เป็นสไตล์ที่สวนมีน้ำมีไฟฟ้า เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่บ้านยางเครือนะคะ เราเข้าสู่บ้านยางเครือแล้วนะคะคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือเขาก็จะมีเป็นคลองด้วยนะคะ แล้วก็มีบ้านปลูกบ้านเขามีลูกศรเขียนว่าไปบ้านห้วยยางนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ประมาณ 4 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะถึงแอ่งบ้านของเราแล้วนะครับผม
ค่ะ
มีการเดินทางแบบสะดวกสบายมากๆ ถนนที่ เทศบาลตำบลจตุรัสด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราเดินทางอยู่บนถนนโกสีถนน 2179 นะคะ มุ่งหน้าไปบ้านร้านหญ้า ตำบลหนองโดน อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยแปลงที่ดินนะคะ 5 ไร่ 18 ตารางวา 5 ไร่ 18 ตารางวา เป็นบ้านแล้วก็จะมีปลูกบ้าน 2 หลังนะคะ มีบ้านหลังใหญ่นะคะ หลังใหญ่มากๆเลย 2 ชั้น แล้วก็จะมีบ้านหลังเล็กแถมให้ด้วย ติดคลองธรรมชาติ ติดแหล่งน้ำธรรมชาติ บ้านหรูพรีเมียมใช้วัสดุเกรดดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ได้ครับผม โอ้วิวสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับจากตัว ที่ว่าการอำเภอจตุรัสเนี่ยมาที่บ้านหลังเนี้ยใกล้นิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆตอนนี้เราอยู่บ้านห้วยแล้วค่ะน้องแมม
ใช่ค่ะ ค่ะ เราใกล้จะถึงบ้านร้านหญ้าแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ใช่ครับน้องแหม่มครับ
ใช่ค่ะพี่นัทขออภัยค่ะ
<chuckles>
เสียสมาธินิดนึงเพราะว่า มีสายเข้ามาต้องขออภัยเป็นแบบสดๆนะคะ
นี่เราอยู่บน องค์การ บริหารส่วนตำบลหนองโดนแล้วนะครับน้องแหม่ม
หนองโดนใช่แล้วก็คลิปแบบนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่ธรรมชาติเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะหลงก็หลงแบบธรรมชาตินะคะหรือว่าพาคุณผู้ชมมาชมนะคะก็ชมแบบจริงๆนะคะก็คือเป็นสถานที่จริงอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะเวลาที่คุณผู้ชมชมคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้มาดูของจริงด้วยคุณผู้ชมก็จะรู้ว่าอ๋อตรงปก
ว้าวโรงเรียนบ้านร้านหญ้านี่เราเข้าชุมชนบ้านร้านหญ้าแล้วนะคะน้องแมม
บ้านร้านหญ้าใช่แล้วซ้ายมือ ถูกต้องโอ๊ยใกล้มากค่ะพี่นัทขา
ไกลแล้ว
แล้วก็ขวามือนี่เป็นวัดอะไรคะพี่นัทอ่านนิดนึง ขวามือวัดสแก
วัดสแกนั่นเองนะครับน้องแหม่ม
วัดสแกก็อยู่ใกล้ๆเนาะตอนนี้เดี๋ยวดูจากGPS ที่พี่นัทตั้งไว้ก่อนเราจะเดินทางจากวัดสแกอีกแค่800เมตรหรือว่า2นาทีเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
800เมตรหรือว่า2นาทีเท่านั้นนะคะ
ว้าวใกล้ถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับน้องแหม่มก็เป็นชุมชน่นะครับของ
ใช
หมู่บ้านนะครับผมเยอะแยะตลอดสองฝั่งฝั่งทางเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะขออภัยลูกค้าที่โทรเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวแหม่มทำการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแหม่มจะติดต่อลูกค้ากลับไปนะคะลูกค้าสนใจที่ดินสนใจบ้านแปลงไหนทักข้อความทาง LINE ไว้ได้เลยเบอร์โทรจะเป็น LINE อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับน้องแหม่มโทษนะครับพอถึงจุดนี้นะครับก็ให้ชะลอความเร็วสักนิดนึงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ
เตรียมเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผมนี่นะครับจุด สังเกตนะครับก็คือบ้านที่กำลังสร้างใหม่อยู่ตรงนี้นะครับหนูเนี่ย
โอ้ โอเค ด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีบ้านสร้างใหม่ก็เมื่อกี้เดี๋ยวทบทวนก่อนเราจะต้องมาจากเราต้องผ่านวัดสะแก จากวัดสะแกไปที่บ้านเนี่ย800เมตรแต่ว่าเราเลยวัดสะแกมานิดเดียวนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีทางแยกให้เลี้ยวคอนกรีตมาเราก็สังเกตว่าเขามีบ้านสร้างใหม่แต่พี่นัทเผื่อลูกค้ามาก็อ้าวเขาสร้างเสร็จแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ดูจาก
ครับเสร็จแล้ว ใช่ครับ
GPS เนี่ย
นี่นะครับเราเลี้ยวเข้าซอยนี้มานะครับน้องแหม่ม
นะคะ ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเราจะต้องข้ามคลองนะครับ
อ๋อ
คลองนี้นะครับที่พี่นัทดูทาง
น่าจะเป็นคลองธรรมชาติเนาะอุ๊ย
พิกัดนะครับ คลองคันฉู่นั่นเองนะครับน้องแหม่ม
พี่นัทเห็นบ้านแล้วใกล้มากเลย
ถูกต้องครับนี่นะครับพอถึง ทางโค้งเนี่ยนะครับก็ให้เลี้ยวทางขวานะครับ
อุ๊ย ค่ะ
ลงถนนหินคุกไปนิดเดียวเองนะครับน้องแหม่ม
อานิดเดียวอุ๊ยใกล้ๆพี่นัทก็ห่างจากถนนโกสีย์300เมตรนะคะจากพิกัด
ถูกต้องค่ะ
พี่นัทค่ะแต่ตอนนี้น้ำแห้งใช่ไหมคะ
มีน้ำอยู่ค่ะน้องแหม่ม
<laughs> โอ๊ยขออภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะพอดี
มีน้ำอยู่ค่ะ
หญ้าเขาเยอะมองไม่เห็นนะคะมีน้ำอยู่
มีน้ำอยู่
อ๋อเขาเป็นแหนใช่ไหมคะพี่นัทเป็นแหน
อยู่ ใช่แหนใช่
เป็นแหนแบบธรรมชาติ
อันนี้เห็นไหมคะน้องแหม่มริมคลองธรรมชาติเลยใหญ่ด้วยนะครับเป็นคลอง้
โอ้ใช่แล วสวยจังเลย
น้ำอะครับใหญ่เลย นะครับผม
ค่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากๆน้องแหม่มแล้วก็หลังนี้นะครับผมสวยมากๆนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามีรั้วรอบขอบชิดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องนี่เราจะถึงบ้านแล้ว ใช่นี่ค่ะ
เรียบไปกับ คุ้งน้ำเลยเนี่ยเราถึงแล้วน้องแหม่ม
ใช่แล้วอุ๊ยหรูหรามาก
โอ้โห
สวยจังเลยนี่ไงคะ
สวยมากๆเลยน้องแหม่มครับผม
บ้านส่วนตัว บ้านส่วนตัวนะคะเหมือนเราอยู่ต่างประเทศนะคะพี่นัท
ถูกต้องค่ะ
สไตล์นะอุ๊ยสวยมากเดี๋ยวๆๆๆขออนุญาตนะคะจับโทรศัพท์ก่อน
สวยมาก นี่เลย นี่น้องแหม่มเราก็ถึงบ้านหลังนี้แล้วนะครับผม
โอ้โฮพี่นัท
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลงไปชมภายในพื้นที่ตัวบ้านพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ สวยตระหง่านมาก โอ้โฮพี่นัทขาสวยตระหง่านมากๆเลย เหมือนภาพวาดแล้วเอามาตั้งอะเนาะพี่นัทว่าเปล่าดูดิ สวยมากเลย
เอาบ้านเข้าไปเลยแล้วกัน
อลังมากสวยจริงๆ <chuckles> คุณผู้ชมค่ะ NW Real Estate 78 จะเข้าไปชมบ้านที่สุดสวยขนาดนี้แล้วนะคะเอ๊ะใครจะเป็นเจ้าของนะ บ้านหลังเล็กเนี่ยเขาสร้างไว้สำหรับจอดรถเฉยๆนะพี่นัทเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นบ้านที่เขาเอาไว้จอดรถแค่นิดเดียวแต่ตรงนั้นคือหลังใหญ่ก็คือลูกค้าที่ซื้อนะคะได้แถมฟรีค่ะ
ว้า
แถมหลังเล็กด้วยเนี่ยหลังเล็กก็
ว หลังนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตจอดรถไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับน้องแหม่มเนาะ
ใช้เงินประมาณหนึ่งเหมือนกัน ใช่ถูกต้องค่ะพี่นัทจอดตรงเนี้ยสบายๆเลยโอ้โฮพี่นัทเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนเลยอุ๊ยสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
จะได้ สบาย
บ้านสวยมาก แต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็อาจจะแห้งๆไปตามช่วงฤดูนะคะ เพราะช่วงนี้จะเป็นฤดูเขาเรียกว่าอะไรพี่นัทฤดูหนาว พี่นัทอันเล็กๆนั่นอะไรนั่นน่ะตรงหลังอะเนาะเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของก่อน
ใช่ครับ
อุ๊ยสวยมากหรูหรามากเลยโอเคค่ะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวแหม่มต้องขอตัวไปสวัสดีเจ้าของบ้านก่อนนะคะแล้วก็เราจะรีบไปถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะค่ำนะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าค่ำแล้วเนี่ยภาพไม่สวยเลยนะคะคุณผู้ชมจะออกมืดเลยคุณผู้ชมนี่นะคะเขาก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมว่าบ้านสวยอลังการเหลือเกิน เอาเป็นว่าแค่ตัวบ้านเนี่ยไม่รู้กี่บาทแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าราคาที่ขายเนี่ยแหม่มบอกก่อนเลยว่าขายต่ำกว่าราคาจริงเพราะว่าเจ้าของบอกว่าไม่เป็นไรถือว่าพี่ได้อยู่มาแล้วนะคะ
วนวนให้รอบหนึ่งครับ
อา วนเลยอะวนชมธรรมชาติเจ้าของบอกว่าไม่เป็นไรถือว่าพี่แบบได้อยู่อาศัยมาแล้วอันเนี้ยเป็นกำไรแล้วล่ะอะไรเงี้ยคิดแบบนั้นนะคะแต่จริงๆราคาซื้อที่ดินนี่เขามีคลองอันนี้เลี้ยงปลา อันนี้เลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกมะพร้าวอุ๊ยสวยมากพี่นัทมีต้นสนด้วยนะคะ ต้นสนแล้วก็ต้นไม้สวยจังเลย โอ้บ้านสวยมากอลังมากเลยเดี๋ยวพี่นัทถ่ายหลายๆมุมนะข้างหน้านี่สวยๆให้พี่นัทไปถ่ายรูปก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดแล้วไม่สวย ไม่ใช่ไม่สวยนะคะสวยแต่ว่าสวยแบบไม่สว่างนะคะต้นไม้อะไรนั่นน่ะตรงนั้นน่ะพี่นัทดูรั้วเนี่ยเจ้าของก็บอกว่าทำเยอะอยู่นะคะ ใช้เงินเยอะเหมือนกันทุกอย่างเจ้าของตั้งใจทำอย่างดีนะคะ มีซุ้มต้นไม้อะไรนะซุ้มหน้าบ้านด้วยสวยจังเลย โอ้โฮ นี่บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ ราคาพี่นัทได้พิมพ์ราคาแจ้งคุณผู้ชมไหมเมื่อกี้อะ
พิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ
พิมพ์แล้วเนาะ อ๋อพิมพ์ไว้ใต้คลิปถ้าคุณผู้ชมแบบไม่ทราบราคาคุณผู้ชมโทรหาแหม่มนะคะแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งค่อยโทรหาแหม่มก็ได้ <chuckles> ให้แหม่มถ่ายคลิปรีวิวแป๊บหนึ่งนะคะ add LINE ก่อนก็ได้ค่ะ add LINE ID นะคะ0638412188นะคะนี่จะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะแถมให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อาจจะเป็นห้องเก็บของอะไรนะคะสาธุค่ะของเจ้าของแล้วก็เจ้าของก็เอามาจอดรถไว้ตรงนี้แต่ว่าลูกค้าจะทำเพิ่มอีกก็ได้อะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตไปถ่ายบรรยากาศของบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวทำเวลาก่อนเดี๋ยวมืดนะคะเจอกันต่อคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ